อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู ลาบปลาทับทิมทอดค่ะ ปลาทอดกรอบๆนำมาลาบแซ่บๆ เนื้อนุ่มอร่อยมากค่ะ เราไปเริ่มเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ นำหอมแดงมาหั่นซอย หั่นไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ หั่นเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนำผักชีมาซอย หั่นส่วนท้ายออกเพื่อความสะอาด แล้วหั่นซอยให้เท่าๆกันค่ะ หั่นซอยเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ นำต้นหอมมาหั่นซอย เอาส่วนท้ายออกเพื่อความสะอาด จากนั้นหั่นซอยให้เท่าๆกันค่ะ หั่นเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานำมะนาวมาหั่นเป็นซีก หั่นเสร็จแล้วไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนำเนื้อปลาที่เราแล่ออกมาแล้ว นำมาหั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำค่ะ แล้วนำไปหมักกับแป้งกันต่อค่ะ โรยแป้งทอดกรอบหนึ่งช้อนโต๊ะลงไปในปลา จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้าในตัวปลา ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ทอดปลาจะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ พอน้ำมันเริ่มเดือดใส่ปลาลงไปค่ะ ค่อยๆลงไปทีละชิ้นนะคะ ทอดไปสักพักให้เนื้อปลาออกเป็นสีน้ำตาล และสุกดี จากนั้นตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันค่ะ เราไปเริ่มทำลาบปลาทับทิมทอดกันค่ะ เทน้ำปลาสองช้อนโต๊ะลงไปในชาม ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา บีบมะนาวลงไปเพื่อความเปรี้ยว จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ นำปลาทับทิมที่เราทอดลงไปในชามได้เลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เพิ่มพริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะลงไป ตามด้วยข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้ถึงรสถึงเนื้อเลยนะคะ จากนั้นใส่หอมแดงลงไป ตามด้วยต้นหอม และตามด้วยผักชี คนไปเรื่อยๆให้ลาบเข้ากันดี บอกได้เลยว่าเนื้อปลากรอบนอกนุ่มใน เสร็จแล้วตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูลาบปลาทับทิมทอด ลองทำตามกันดูนะ